สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการของเรานะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันในประเด็นที่ผมว่ามันทั้งละเอียดอ่อน แล้วก็เป็นเรื่องจริงที่หลายคนต้องเจอ โดยเฉพาะสำหรับผู้ชายคริสเตียนที่ยังโสดเนี่ย มันเหมือนการยืนอยู่บนเส้นด้ายเลยครับ ระหว่างความต้องการทางเพศตามธรรมชาติ กับหลักความเชื่อที่สอนให้เรารักษาความบริสุทธิ์ ยิ่งในยุคนี้ที่แบบสื่อลามกมันหาง่ายแค่ปลายนิ้ว ความขัดแย้งนี้ยิ่งหนักขึ้นไปอีก
ใช่เลยค่ะ เป็นความตึงเครียดที่เกิดขึ้นจริงมากๆ แล้วในแหล่งข้อมูลที่เราดูกันมาวันนี้เขาก็นำเสนอทางออกที่น่าสนใจมากนะคะ เป็นเหมือนความพยายามจะหาจุดสมดุล เขาเสนอว่าถ้าจะดูก็ให้เลือกดูแค่ชิ้นเดียว แล้วก็ยึดมั่นในความซื่อสัตย์กับคนในคลิปนั้นไปเลย เหมือนเป็นการจำกัดขอบเขตไม่ให้ใจเตลิดไปไกล ตั้งใจว่าจะใช้เพื่อตอบสนองความต้องการทางกายเท่านั้น
ฟังดูเผินๆ เหมือนเป็นทางออกที่ ประนีประนอมดีนะครับ แต่คำถามสำคัญเลยก็คือในทางปฏิบัติจริง ๆ แล้วเนี่ย วิธีคิดแบบนี้มันได้ผลจริงหรือครับ มันช่วยแก้ปัญหาได้จริง หรือแค่สร้างปัญหาใหม่ขึ้นมา วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันเลยครับว่าไอเดียคลิปเดียวเนี่ยมัน work จริงไหม โดยจะมองจากทั้งมุมของความเชื่อ หลักการทำงานของสมอง แล้วที่สำคัญเลยคือ ถ้าวิธีนี้มันไม่ใช่คำตอบ แล้วมันมีทางเลือกอื่นที่ดีกว่าไหม โดยเฉพาะเรื่องการดูแลสุขภาพ อย่างการป้องกันมะเร็งต่อมลูกหมาก ซึ่งเป็นเรื่องที่หลายคนกังวลอยู่ลึก
ถูกต้องเลยค่ะ เราจะมาสำรวจกันว่ามันมีหนทางอื่นที่สร้างสรรค์และดีต่อสุขภาพองค์รวมมากกว่านี้หรือเปล่า
ๆ งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ ขอเริ่มที่มุมมองด้านความเชื่อก่อนเลย ในศาสนาคริสต์เขามองเรื่องเพศกันยังไงครับ อะไรคือหัวใจสำคัญของมัน
ในทางเทววิทยาของคริสเตียนนะคะ เรื่องเพศสัมพันธ์เนี่ยถูกมองว่ามีเป้าหมายหลักที่ศักดิ์สิทธิ์อยู่2อย่าง ซึ่งมันต้องทำงานควบคู่กันไป แยกกันไม่ได้เลย อย่างแรกคือ procreative หรือการมีส่วนร่วมในการสร้างชีวิตใหม่ การสืบพันธุ์ และอย่างที่สองคือ unitive ค่ะ คือการหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกันอย่างสมบูรณ์ทั้งร่างกายและจิตใจระหว่างสามีภรรยา
อ๋อ คือต้องมาคู่กันเสมอ จะมีอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ได้
ใช่ค่ะ เป็นการแสดงออกถึงความรักความผูกพันที่ลึกซึ้งที่สุด
พอฟังแบบนี้แล้ว การดูสื่อลามกมันจะไปเข้ากับกรอบความคิดนี้ได้ยังไงล่ะครับ ในเมื่อมันไม่มีทั้งเรื่องการสืบพันธุ์ แล้วก็ไม่ได้เป็นการหลอมรวมกับคู่ชีวิตของเราจริง
นั่นคือประเด็นสำคัญเลยค่ะ แหล่งข้อมูลชี้ว่าการใช้สื่อลามก ไม่ว่าจะแค่คลิปเดียวหรือหลายคลิปก็ตาม มันคือการทำสิ่งที่เรียกว่า objectification
ๆ objectification หมายถึงการทำให้คนกลายเป็นวัตถุใช่ไหมครับ ขยายความหน่อยได้ไหมครับว่ามันส่งผลเสียยังไง
ค่ะ คือแทนที่เราจะมองคนในจอว่าเป็นมนุษย์คนหนึ่งที่มีเรื่องราว มีชีวิตจิตใจ มีศักดิ์ศรี เรากลับลดทอนคุณค่าของเขาลงมา ให้เหลือแค่วัตถุหรือเครื่องมือในการสนองความต้องการทางเพศของเราเท่านั้น ซึ่งมันทำลายเป้าหมายของการเป็นหนึ่งเดียวหรือ unitive โดยสิ้นเชิงเลยค่ะ เพราะมันไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่เท่าเทียม แต่เป็นการใช้ประโยชน์จากอีกฝ่ายเพื่อความสุขส่วนตัว
โหงพออธิบายแบบนี้เห็นภาพชัดเลยครับ ในแหล่งข้อมูลก็มีการอ้างอิงถึงข้อความในพระคัมภีร์ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เป็นข้อความที่สำคัญมากจากพระธรรมมัทธิวบทที่ 5 ข้อที่ 28 ที่พระเยซูตรัสไว้ว่า ทุกคนที่มองผู้หญิงด้วยใจกำหนัด ก็ได้ล่วงประเวณีในใจกับนางแล้ว
ประโยคนี้คนตีความกันไปเยอะมากเลยครับ แค่มองก็ผิดแล้วเหรอ แล้วคำว่าใจกำหนัดนี่มันวัดกันยังไง
ประเด็นนี้น่าสนใจมากเลยค่ะ ถ้าเราย้อนกลับไปดูภาษากรีกดั้งเดิม จะเข้าใจเจตนาที่แท้จริงได้ลึกขึ้นคำว่ามองในที่นี้คือคำว่า blepon ซึ่งไม่ได้หมายถึงการเหลือบมองโดยบังเอิญนะคะ แต่มันคือการจ้องมองอย่างตั้งใจ เพ่งพินิจอย่างต่อเนื่อง
อ๋อ คือตั้งใจจ้องเลย
ใช่ค่ะ ส่วนคำว่าใจกำหนัด คือ epithumesai มันมีความหมายลึกไปถึงความปรารถนาที่จะครอบครองหรือเอามาเป็นของตัวเอง
เพื่อสนองความสุขส่วนตัว
ถูกต้องค่ะ
เข้าใจแล้วครับ มันไม่ใช่แค่การมองว่าคนนี้สวยหรือดูดี แต่เป็นเจตนาที่อยากจะครอบครองเขาเพื่อตัวเอง ดังนั้นต่อให้ยึดมั่นกับคลิปเดียว แต่ถ้าเจตนาในการมองยังเป็นการใช้คนในนั้นเป็นเครื่องมือเพื่อสนองความใคร่ของตัวเองอยู่ หัวใจของปัญหาก็ยังคงเดิม
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ ปัญหามันอยู่ที่เจตนาไม่ใช่จำนวน การจำกัดตัวเองไว้ที่คลิปเดียว จึงไม่ได้เปลี่ยนเจตนาพื้นฐานตรงนี้ไปเลย
โห พอฟังแบบนี้แล้ว มันไม่ได้จบแค่เรื่องความเชื่อเลยนะครับ เหมือนกับว่าสิ่งที่พระคัมภีร์พูดไว้เมื่อ 2,000 ปีก่อน มันมีคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์สมองมารองรับในยุคนี้เลย ว่าทำไมไอเดียคลิปเดียวถึงอาจจะไม่ work ในระยะยาว
ใช่เลยค่ะ มันเชื่อมโยงกันอย่างน่าทึ่งมาก ในทางชีววิทยาและประสาทวิทยา เรามีสิ่งที่เรียกว่าปรากฏการณ์คูลิชหรือ Coolidge Effect ค่ะ
ปรากฏการณ์คริติช ชื่อแปลกดีครับ มันชื่ออะไรเหรอครับ
มันเป็นนกลไกทางชีววิทยาที่พบในสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมแทบทุกชนิดเลยค่ะ รวมทั้งมนุษย์ด้วย พูดง่ายๆก็คือ ความตื่นตัวหรือความสนใจทางเพศ จะลดลงฮวบฮาบเมื่อเจอสิ่งเร้าเดิมๆซ้ำๆแต่จะพุ่งสูงขึ้นทันทีแบบปรอทแตก เมื่อเจอสิ่งเร้าใหม่ๆ ที่ไม่เคยเห็นมาก่อน
นึกภาพตามง่ายๆเลย มันเหมือนกับการกินอาหารจานโปรดใช่ไหมครับ วันแรกอร่อยมาก แต่ถ้าให้กินเมนูเดิมทุกวันติดกันเป็นเดือน สุดท้ายเราก็จะเบื่อแล้วก็เริ่มมองหาอย่างอื่น
เป็นการเปรียบเทียบที่ยอดเยี่ยมเลยค่ะ สมองเราทำงานแบบเดียวกันกับสื่อพวกนี้เลย มันโหยหารสชาติที่แปลกใหม่และแรงขึ้นเรื่อยๆ
แล้วปรากฏการณ์ที่ว่านี้มันเกิดขึ้นได้ยังไงในระดับชีววิทยาครับ มีสารเคมีในสมองตัวไหนเป็นพระเอกของเรื่องนี้หรือเปล่า
พระเอกของเรื่องนี้ก็คือสารสื่อประสาทที่เราคุ้นชื่อกันดีอย่างโดพามีนค่ะ หรือโดพามีน โดพามีนมักถูกเรียกว่าสารแห่งความสุขหรือสารแห่งรางวัล เมื่อเราทำอะไรที่พึงพอใจ สมองจะหลั่งโดพามีนออกมาทำให้เรารู้สึกดีแล้วก็อยากจะทำสิ่งนั้นซ้ำอีก
ทีนี้พอเราเอาเรื่องโดปามีนมาจับกับกลยุทธ์คลิปเดียวอะภาพมันจะชัดขึ้นมากเลยใช่ไหมครับ
ชัดมากเลยค่ะ ในระยะแรกตอนที่ดูคลิปนั้นครั้งแรก ๆ โดปามีนจะหลั่งออกมาเยอะมากทำให้รู้สึกพึงพอใจสุดๆ
ครับ
แต่พอเราดูซ้ำไปเรื่อยๆ สมองจะเริ่มปรับตัว เกิดภาวะที่เรียกว่า habituation หรือความชินชา
Habituation
ค่ะ การหลั่งโดปามีนจะน้อยลงเรื่อยๆ ความรู้สึกฟินแบบเดิมมันหายไป เริ่มเกิดความเบื่อหน่าย
แล้วระยะยาวล่ะครับ
ในระยะยาวมันจะนำไปสู่ภาวะ desensitization หรือภาวะเคยชินขั้นสุด ตอนนี้สมองจะไม่ใช่แค่เบื่อแล้วนะคะ แต่มันจะเรียกร้องหาสิ่งเร้าที่ใหม่กว่า แปลกกว่า หรือแรงกว่า เพื่อที่จะให้ได้โดปามีนหลั่งออกมาในระดับที่เคยพอใจ
มันเหมือนการวิ่งบนลู่วิ่งที่เร็วขึ้นเรื่อยๆ แค่เพื่อจะให้รู้สึกเหมือนอยู่ที่เดิม
ใช่เลยค่ะ
แต่บางคนอาจจะเถียงนะครับว่า ถ้าเขามีวินัยในตัวเองสูงมากๆ มีความตั้งใจแน่วแน่จริง ๆ ปรากฏการณ์คูลิชนี้ อาจจะไม่มีผลกับเขาก็ได้หรือเปล่าครับ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ จริงอยู่ที่วินัยเป็นสิ่งสำคัญ แต่เราต้องยอมรับว่าปรากฏการณ์คูลิชเป็นแรงขับเคลื่อนทางชีววิทยาที่ฝังรากลึกมากนะคะ มันเป็นนกลไกที่ธรรมชาติสร้างมาเพื่อส่งเสริมการแพร่พันธุ์ให้มีความหลากหลายทางพันธุกรรม การจะใช้แค่พลังใจต่อสู้กับแรงขับพื้นฐานระดับนี้ ในระยะยาวจึงเป็นเรื่องที่ยากมหาศาล เหมือนกับการพยายามว่ายทวนกระแสน้ำเชี่ยวตลอดเวลา สุดท้ายมันก็จะค่อยๆ หมดแรงไปเอง
น่ากลัวนะครับ มันเหมือนกับว่าเราไปคุ้นชินกับสิ่งที่เหนือจริงมากๆ จนของจริงในชีวิตกลับไม่น่าตื่นเต้นอีกต่อไป ซึ่งในแหล่งข้อมูลก็พูดถึงผลกระทบที่เป็นรูปธรรมจากเรื่องนี้ด้วยใช่ไหมครับ ที่เรียกว่า PIED
ใช่ค่ะ PIED หรือ Porn Induced Erectile Dysfunction คือภาวะหย่อนสมรรถภาพทางเพศที่มีสาเหตุมาจากการเสพสื่อลามก มันเกิดขึ้นเพราะสมองเคยชินกับการกระตุ้นที่รุนแรง แปลกใหม่บนหน้าจอ จนทำให้การกระตุ้นจากความใกล้ชิดกับคนจริง ๆ ในชีวิตจริง อาจจะไม่เพียงพอที่จะทำให้เกิดการตอบสนองทางร่างกายได้อีกต่อไป
กลายเป็นว่าเรากำลังฝึกสมองให้ตอบสนองต่อพิกเซลบนจอ แต่กลับทำลายความสามารถในการตอบสนองต่อมนุษย์จริง
ถูกต้องเลยค่ะ
ๆ พอฟังทั้งหมดนี้แล้ว เหมือนกับว่าไอเดียคลิปเดียวที่ตั้งใจจะเป็นทางสายกลาง มันกลับล้มเหลวทั้งในมิติความเชื่อ และในมิติวิทยาศาสตร์เลยนะครับ แล้วทีนี้จะทำยังไงต่อล่ะครับ เพราะความกังวลเรื่องสุขภาพ โดยเฉพาะมะเร็งต่อมลูกหมาก มันก็เป็นเรื่องจริง แหล่งข้อมูลยอมรับใช่ไหมครับว่าการหลั่งอสุจิสม่ำเสมอ มันช่วยลดความเสี่ยงได้
ยอมรับค่ะ มีข้อมูลวิจัยที่ชี้ว่า การหลั่งอสุจิอย่างสม่ำเสมอ สามารถช่วยลดความเสี่ยงมะเร็งต่อมลูกหมากได้ประมาณ 20%
20%
ใช่ค่ะ ซึ่งก็ถือว่ามีนัยยะสำคัญ แต่ประเด็นที่แหล่งข้อมูลต้องการจะชี้ก็คือ นี่ไม่ใช่วิธีเดียว และอาจไม่ใช่วิธีที่ดีที่สุดด้วยซ้ำ มันมีกลยุทธ์อื่นที่ให้ผลลัพธ์ในการป้องกันโรคได้สูงกว่า โดยที่ไม่ต้องไปเสี่ยงกับผลกระทบทางจิตใจและจิตวิญญาณแบบที่เราคุยกันมาเลยค่ะ
ประเด็นนี้ผมว่าผู้ฟังหลายคนรอฟังอยู่เลยครับ ว่ามีทางเลือกอะไรบ้างที่จับต้องได้และมีประสิทธิภาพสูง งั้นเรามาเริ่มที่เรื่องใกล้ตัวที่สุดอย่างการกินกันก่อนเลยดีไหมครับ
ได้เลยค่ะ กลยุทธ์แรกที่ทรงพลังมากคือการปรับเปลี่ยนอาหาร โดยเฉพาะการกินในแนวทางที่เรียกว่า Mediterranean Diet
โอเคครับ แล้วในอาหารกลุ่มนี้มีตัวไหนที่เป็นพระเอกสำหรับสุขภาพต่อมลูกหมากโดยเฉพาะบ้างครับ ผมได้ยินเรื่องมะเขือเทศมาบ่อยมาก
จริงและสำคัญมากค่ะ ในมะเขือเทศมีสารที่ชื่อว่าไลโคปีน ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ทรงพลังมาก มีงานวิจัยพบว่ามันช่วยยับยั้งการเติบโตของเซลล์มะเร็งต่อมลูกหมากได้ และที่น่าสนใจคือ ร่างกายเราจะดูดซึมไลโคปีนได้ดีขึ้นเยอะมาก เมื่อมะเขือเทศผ่านความร้อน
อ๋อ ต้องปรุงสุกด้วย
ใช่ค่ะ ดังนั้นการกินซอสมะเขือเทศ น้ำมะเขือเทศ หรือมะเขือเทศที่ปรุงสุก จะให้ประโยชน์มากกว่าการกินมะเขือเทศสด
โอ้โห เป็นเคล็ดลับที่ดีมากเลยครับ แล้วนอกจากมะเขือเทศมีผักตัวอื่นอีกไหมครับ
ๆ มีค่ะ กลุ่มที่โดดเด่นมากคือผักตระกูลกะหล่ำ
บรอกโคลีกะหล่ำดอกอะไรพวกนี้เหรอครับ
ใช่เลยค่ะ บรอกโคลีกะหล่ำดอก กะหล่ำปลี ผักพวกนี้จะมีสารประกอบที่ชื่อว่าซัลโฟราเฟน ซึ่งมีคุณสมบัติช่วยปกป้องเซลล์จากความเสียหาย แล้วก็อาจช่วยกำจัดเซลล์ที่เริ่มผิดปกติก่อนจะกลายเป็นมะเร็งได้
แล้วเรื่องไขมันล่ะครับ คนมักจะกลัวไขมันกัน แต่จริง ๆ แล้วเราแค่ต้องเลือกกินให้ถูกประเภท
ถูกต้องเลยค่ะ เราควรเน้นไขมันดี โดยเฉพาะกรดไขมันโอเมก้า 3 ซึ่งพบมากในปลาทะเลน้ำลึก อย่างแซลมอน ซาร์ดีน แล้วก็ในถั่วเปลือกแข็งอย่างวอลนัท ในขณะเดียวกันก็ควรลดการบริโภคเนื้อแดงและเนื้อแปรรูป เช่นไส้กรอก แฮม เบคอน
มีอะไรที่น่าสนใจอีกไหมครับ เกี่ยวกับอาหารที่ควรเลี่ยง ผมเห็นในแหล่งข้อมูลพูดถึงผลิตภัณฑ์นมด้วย
ประเด็นนี้น่าสนใจค่ะ มีข้อมูลบางส่วนชี้ว่าการบริโภคแคลเซียมในปริมาณที่สูงมากๆ โดยเฉพาะเกิน 1,500 มิลลิกรัมต่อวัน อาจมีความสัมพันธ์กับความเสี่ยงที่สูงขึ้นของมะเร็งต่อมลูกหมาก แต่ก็ยังต้องมีการวิจัยเพิ่มเติมนะคะ โดยรวมคือการรักษาสมดุลเป็นสิ่งสำคัญที่สุดค่ะ
ครับ
นอกจากนี้ก็มีของเสริมที่ดีอย่างชาเขียว แล้วก็ผลิตภัณฑ์จากถั่วเหลือง อย่างเช่นเต้าหู้ ที่อาจช่วยลดความเสี่ยงได้เหมือนกัน
แค่ปรับการกินอย่างเดียวก็ดูจะมีรายละเอียดเยอะ และส่งผลได้อย่างมหาศาลแล้วนะครับ แต่ในแหล่งข้อมูลบอกว่ายังมีอีกเรื่องที่อาจจะมีประสิทธิภาพสูงกว่าการกินด้วยซ้ำนั่นคือการออกกำลังกาย
ใช่แล้วค่ะ และนี่คือข้อมูลเด่นที่ต้องขีดเส้นใต้ไว้เลย มาจากงานวิจัยชิ้นใหญ่ที่เพิ่งตีพิมพ์ในปี 2024 นี้เอง เขาพบว่าผู้ชายที่สามารถเพิ่มสมรรถภาพของหัวใจและปอด หรือ cardiorespiratory fitness ได้เพียง 3%ต่อปี สามารถลดความเสี่ยงในการเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากได้ถึง 35%ค่ะ
เดี๋ยวนะครับ 35%เลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ 35%
นี่มันต่างจากตัวเลข 20%ที่เราคุยกันตอนแรกแบบคนละเรื่องเลยนะ แสดงว่าถ้าเปรียบเทียบกันหมัดต่อหมัด การลุกไปออกกำลังกายให้หัวใจแข็งแรง อาจจะให้ผลลัพธ์ในการป้องกันมะเร็งได้ดีกว่าด้วยซ้ำ
ใช่ค่ะ สูงกว่าอย่างมีนัยสำคัญเลย นี่คือทางเลือกที่ทรงพลังและสร้างเสริมสุขภาพในทุกมิติของชีวิตจริง ๆ การออกกำลังกายช่วยลดการอักเสบในร่างกาย ปรับสมดุลฮอร์โมน แล้วก็เสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันด้วย
แล้วต้องออกกำลังกายหนักขนาดไหนครับ ถึงจะเห็นผลขนาดนี้
ไม่ต้องถึงกับเป็นนักกีฬาอาชีพเลยค่ะ คำแนะนำทั่วไปคือ ออกกำลังกายระดับปานกลาง เช่น เดินเร็ว ปั่นจักรยาน หรือว่ายน้ำให้ได้ 150ถึง300 นาทีต่อสัปดาห์ แค่หาอะไรก็ได้ที่เราชอบและทำได้อย่างสม่ำเสมอค่ะ
ซึ่งการออกกำลังกายมันก็เชื่อมโยงกับปัจจัยที่ 3 โดยตรงเลย ก็คือเรื่องการควบคุมน้ำหนักตัวใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ ภาวะอ้วน โดยเฉพาะคนที่มีดัชนีมวลกายหรือ BMI ตั้งแต่ 30 ขึ้นไป มีความสัมพันธ์อย่างยิ่งกับการเกิดมะเร็งต่อมลูกหมากชนิดที่รุนแรง เพราะไขมันในร่างกายที่มากเกินไป จะสร้างสภาวะการอักเสบเรื้อรัง ซึ่งเป็นสภาวะแวดล้อมที่เอื้อให้เซลล์มะเร็งเติบโตได้ดี
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ
ดังนั้นการออกกำลังกายและควบคุมอาหาร เพื่อรักษาน้ำหนักตัว จึงเป็นเหมือนการยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัวเลยค่ะ
เองเสี่ยงกับโรคร้ายโดยไม่มีทางสู้นะครับ แต่เขามีทางเลือกอื่นที่ทรงพลังกว่ามาก การหันมาใส่ใจกับการกินมะเขือเทศปรุงสุก กินบรอกโคลีออกไปวิ่งให้หัวใจแข็งแรงขึ้น และควบคุมน้ำหนักตัว ถือเป็นยุทธศาสตร์การป้องกันโรคที่มีประสิทธิภาพสูงและจับต้องได้จริง
เป็นการเปลี่ยนโฟกัสจากการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุ มาสู่การสร้างสุขภาพที่ดีจากต้นเหตุเลยค่ะ ซึ่งไม่เพียงให้ผลลัพธ์ที่ยั่งยืนกว่า แต่ยังส่งเสริมสุขภาพโดยรวมทั้งหมดของร่างกายด้วย
เมื่อมองย้อนกลับไปทั้งหมดที่เราคุยกันมา เราเริ่มต้นจากภาวะที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกของชายโสดคริสเตียน แล้วก็มาเจาะลึกว่าทำไมทางออกที่ดูเหมือนประนีประนอมอย่างการซื่อสัตย์ต่อคลิปเดียว มันถึงใช้ไม่ได้ผลจริง ทั้งในแง่ของเจตนาตามหลักความเชื่อ และในแง่กลไกทางชีววิทยาของสมอง
และเราก็ได้พบกับทางออกที่สร้างพลังและเป็นรูปธรรมมาก ๆ นั่นคือการเปลี่ยนจุดสนใจ จากการพยายามจัดการความต้องการทางเพศ มาสู่การดูแลสุขภาพเชิงรุกแทน ซึ่งไม่เพียงแต่ช่วยลดความเสี่ยงของโรคร้ายได้น่าทึ่ง แต่ยังสอดคล้องกับหลักการที่ว่าร่างกายคือวิหารของพระเจ้าที่ต้องดูแลรักษาให้ดีที่สุดด้วย
สุดท้ายนี้ผมอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดครับ แหล่งข้อมูลชิ้นหนึ่งที่เราดูมาเขาใช้คำที่น่าสนใจมาก เขาบอกว่าเบื้องหลังความต้องการทางเพศ บางครั้งมันอาจซ่อนความหิวโหยในความใกล้ชิด หรือ intimacy hunger เอาไว้ มันทำให้ผมอดคิดตามไม่ได้เลยนะครับว่า บางทีการจัดการความต้องการนี้ที่ดีที่สุด อาจไม่ใช่การหาทางปลดปล่อยมันทางกาย แต่เป็นการลงทุนสร้างความสัมพันธ์ที่แท้จริงและลึกซึ้งกับคนรอบข้าง ไม่ว่าจะเป็นครอบครัว เพื่อน หรือคนในชุมชน บางทีนั่นอาจเป็นคำตอบที่ยั่งยืนที่สุดก็เป็นได้ครับ